โอ้
กระดาษทิชชู่ให้หน่อยสิ
เก้าโมงหลงอยู่สุพรรณเนี่ย
ไหนวะ ได้เนี่ยใบนี้แหละ
ไหนอะมีดอยู่ไหน
ยิ้ม
เออ
ยิ้ม
กำลังหาไอ้กระดาษปูหาโต๊ะไม่ได้นะก็เลยใช้ลังมาเป็นเนี่ย เป็นโต๊ะเอาง่ายดี
มาเร็วๆนะคิดถึง
เอาถ่าย
อย่าให้ใครเดินอันนี้เดี๋ยวมาสะดุดไอ้นี่นะ
จะหา
เอาเลยเอา เสียบให้แล้วใช่ปะ
เอ้ย แม่ครัว หันหน้ามา
ถ่ายรูปหรืออะไร
ถ่ายคลิป
โอ๊ยตายร้อนเลยเนี่ย
โอเคไหม สู้ตายสู้
พี่จี๊ดติดหัวไว้ ดีเนาะ
ๆอย่าบัง อย่าบังสิ
ไอโอนี่มันขายนี่เขาไม่ได้
นี่ถ้าอยากได้เกลือนี้นะโอเค
ฝีมือพี่เพลิร์นนะครับฝีมือพี่เพลิร์นพี่เพลิร์นพอ
เอาน้ำมัน
เออ พอแล้วพอแล้ว
แต่จะหน้าตาดีแล้วยังทำอาหารได้ด้วย
อะไรพี่พีท พี่พีทว่าไงนะคะ พี่อยากพูดอะไรหรือเปล่า อยากพูดอะไรไหมคะ
อันนี้แบ่งครึ่ง เดี๋ยวนะเอาพวกไม้มาก่อน
โอ้โหเลือกกระเบอร์ยังอายนะครับ
อย่าสั่นอย่าสั่น
มันต้องมีไม้เสียบ
โชว์ด้วยค่ะ
ไม่งั้นทอดไม่ได้หรอก
แล้วไม้เสียบอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
เอาหน่อยสิเอามาที่ละ
ไม้จิ้มฟันไงคะ ขาดไม้
มาเดี๋ยวปอกให้มา
ถ่ายรูป
มามาเพียหันไป
คลิปค่ะคลิปค่ะ
ฮัลโหล มากันเยอะๆนะ
เดี๋ยวขอซูมอาหารนะคะ ขอซูมอาหารหน่อยนะ
เกี๊ยวทอดค่ะไข่นกกระทา
วิธีห่อหน่อยค่ะ
วิธีห่อค่ะสวยๆนะคะ เกิดชาติหน้าจะได้สวยๆค่ะ วิธีห่อนะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม อ่ะคนเสียบเสียบไป
สวยค่ะ
นะพี่นอมแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะซูมหน่อยนะ
หยดเลยไหมคะ
โอเคค่ะพี่นอม ไปได้เลย อ่าไหนคนเสียบคนเสียบไหน
เสียบ
เสียบ
ค่ะ อย่าทำหน้าเคิม
เราอยู่หน้านี่
อย่าทำหน้าเคิม
เอาเลยเอาเลย ขยับขยับมาข้างหน้าไหมไอติมอ่ะ ขยับมาเลยไอติมขยับมาเลย ขยับมาเลย เจ้าของไอติมสวยเนี่ย
แน่นอน
แต่ขี้เหนียวถั่วไปหน่อยนะถั่ว โอเคถั่วถั่วลืมลืมลืมถั่วน้อยนิด
ถั่วน้อยนิดแต่แต่ฟินนะ
แต่แต่เปลี่ยนด้วยคุณภาพ
ห้าเจ็ดเม็ดจ้า
โอเคขอบคุณค่ะ อีกหน่อยพี่ลิน
แม่หนูต้องเปลี่ยนกระดาษ ไม่ทอดไส้กรอกให้เด็กน้อยเหรอ
ไม่อยากเอามาเลย มีไส้กรอก
ไม่ต้องใส่จานเล็กบ้าง
เอามาเลยเอามาเลยเอามา
คนสวยทำพวกเนี้ย
เบย
อันนั้นไม่ได้มันไม่ไม่ไม่ถึงนะ มันไม่นานเพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้
เอาจ้อหมดแล้วไปเอาจ้อหน่อย
ทั้งหมดอะสามร้อยสี่สิบห้า
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ เก่งมาก กินเยอะๆลูก อร่อยไหม อร่อย หน่อยแล้ว อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหม ว้าว
หมดแล้วล่ะ
อะไรนะคะ ไส้กรอกกำลังทอดค่ะกำลังมา
กำลังมา
อ่าสาวๆ มืดเชีย
อย่าไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวเพื่อนดันขา
มือหน่อยลูกโบกมือใส่กล้องหน่อยเร็ว ดีใจไหมดีใจไหม เออ
ไป มาแล้ว
เอาหลบก่อนลูกเด็กๆอย่าขึ้นไป
โอ้
รอด้วย
บอกมือใส่กล้องหน่อยแล้ว
บอกมือทุกคนเลยทุกคนเลยแล้ว
ชอบไหมคะ ชอบไหม เย่หน่อยเย่ บอกไหมกล้องหน่อย เย่หน่อยลูกเย่หน่อย เย่หน่อยแล้ว เย่ดัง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 ๆ อ่ะเย่ด้วย เย่ด้วยแล้ว เย่ดัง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  ดังดังๆอีกเร็วเร็วดังดังๆอีก <laughs> เอา
ถ้าพี่แต้มจะเอาเยอะขนาดนี้นะ ไวไว
เมื่อกี้ก็เอามือหยิบกดใส่